สวัสดีค่ะ เจอกับเช้งในช่อง Cheng Lugsiga เหมือนเดิมวันนี้ Ep เจ็ด แล้ว เย้ มีคนแซวคลิปที่แล้วว่าอีปุ้งมันขาด ใช่เลยค่ะ มันขาดแต่ยังไม่ได้เย็บก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะ อี พี ที่แล้วเราเล่ากันไปแล้วว่าสถาปัตย์เนี่ยเรียนประมาณไหนมีวิชาประมาณไหนบ้าง เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าถาปัตย์เขาเรียนกันยังไง แค่เรียนวาดรูปไปเรื่อยๆ จริงหรือเปล่า วิชาที่เช้งบอกไปเป็นวิชาของสถาปัตย์ภายในนะคะ เป็นวิชาของ interior นะและ อี พี ที่แล้วเราทิ้งท้ายไปว่า อี พี นี้เราจะมาเล่าถึงความผิดพลาดในการเรียนคณะสถาปัตย์ของเช้งนะของเช้งของคนอื่นมีทำเหมือนกันไหมไม่รู้รู้แต่อีเช้งเนี่ยผิดพลาดเต็มๆขอแบ่งความผิดพลาดของเช้งอะเป็นสองข้อละกันเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะคะข้อแรกเนี่ยที่เช้งทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงคือเช้งไม่จัด balance ของการเรียนและกิจกรรมเออคือเช้งอะโฟกัสไปที่การเรียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยกิจกรรมนี่เช้งแทบไม่เอาเลยเข้ากิจกรรมแค่เฉพาะที่มันบังคับจริงๆกิจกรรมที่แบบโอเคบังคับร่วมอะไรอย่างเงี้ยเช่นกิจกรรมพวกแนวเชียร์โต้เป็นกิจกรรมที่ถ้าไม่เข้าก็จะโดนด่าโดนรุ่นพี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเช้งถึงจะเข้าแต่ว่ากิจกรรมที่เป็นอย่างอื่นที่แบบสมัครใจเข้าอ่ะพวกอาสงอาสาต่างๆที่แบบว่าไปก่อสร้างไปสร้างบ้านบนเขาบนดอยอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้ไป ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดมากมันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะมีแค่ช่วงชีวิตมหาลัยเท่านั้นคือแกจะหาประสบการณ์แบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วก็ถือว่าเสียดายพลาดโอกาสประสบการณ์ชีวิตนะถ้าใครเรียนถาปัตย์อยู่แล้วพอจะ manage เวลาบริหารเวลาได้อะก็ก็แนะนำว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจนะคะข้อเสียของการไม่ได้ร่วมกิจกรรมมันไม่ได้มีแค่ว่าเราเสียโอกาสในการเปิดประสบการณ์ชีวิตนะมันมีเรื่องของ connection รุ่นพี่รุ่นน้องด้วยซึ่งมันสำคัญมากคือพอเราไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับเขาเท่าไหร่เราก็จะสนิทกับรุ่นพี่รุ่นน้องน้อยเราจะไม่ค่อยสนิทกับใครเลยเราจะสนิทกับแค่เพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันเองการมี connection กับรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นอะไรที่สำคัญมากในการเรียนถาปัตย์เพราะอะไรพี่รุ่นพี่แปลว่าเขาเรียนมาแล้วเออเวลาเรามีปัญหาเรื่องการเรียนเรามีปัญหาอะไรเราจะได้ปรึกษารุ่นพี่ได้ว่าเฮ้ยเราเจอปัญหาอย่างนี้วิชานี้พี่เขาเรียนมาแล้วไงเขาก็อาจจะช่วยเหลือเราได้หรือแม้แต่กระทั่งรุ่นน้องบางทีเราก็ต้องเกณฑ์แรงงานรุ่นน้องมาช่วยทำงานตัดโมนะคะซึ่งถ้าเราไม่มี connection เลยใดๆเลยเราก็จะเป็นแบบการทำงานแบบโซโล่อีนี่ทำงานโซโล่ถ้าใครเรียนถาปัตย์จะเข้าใจเลยว่าการทำงานโซโล่เป็นอะไรที่บ้ามากมันหนักมากคือทำทุกอย่างคนเดียวหมดไม่มีการไทยมุงช่วยร่วมใดๆมันก็จะเหนื่อยมากและปีโตๆปีท้ายๆเนี่ยประมาณปีสี่ปีห้าต้องฝึกงานการที่ไม่มีรุ่นพี่ช่วยแนะนำที่ฝึกงานเลยเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเพราะเราต้องหาเองหมดเราไม่มีคนช่วยไกด์ช่วยแนะนำมันจะเหนื่อยมากและการหางานหลังจากเรียนจบแล้วก็เหมือนกันเนี่ยความผิดพลาดก้อนแรกของเช้งแล้วนะความผิดพลาดอันที่สอง ก็เป็นเรื่องของการตั้งใจเรียนเกินไปอีกแล้ว ข้อผิดพลาดข้อที่สองคือเช้งอะโฟกัสแต่งงานในมหาลัยเท่านั้น คือเช้งโฟกัสแต่งงานที่อาจารย์สั่งโอเคก็ตั้งใจเรียนอะซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ ถ้าใครอยากจะจบไปด้วยเกรดที่ดี ได้คะแนนที่ดี อยากจบเกียรตินิยมหรืออะไรอย่างเงี้ย ตั้งใจเรียนในมหาลัยก็ถูกแล้ว เป็นสิ่งที่ถูกแล้ว แต่ <laughs> ชีวิตจริงมันไม่ได้มีแค่เกรดในมหาลัยแล้วก็จบ ชีวิตจริงมันอยู่ข้างนอกมหาลัย หลังจากที่คุณเรียนจบ ชีวิตจริงคือการหางาน ชีวิตจริงคือการรับงาน การเริ่มต้นของการทำงานคืออะไรก็ก็ต้องมี port ใช่ไหมซึ่งผลงานที่เป็น portfolio ที่ดีที่สุด น่าเชื่อถือที่สุด บ่งบอกความสามารถเราได้ชัดเจนที่สุด มันคือ port ของงานประกวดแบบเหมือนที่เช้งบอกไปในคลิปก่อนๆว่าคณะสถาปัตย์แต่ละมหาลัยเขามีหลักสูตรการเรียนการสอนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโปรเจกต์หรืองานที่ทำอ่ะมันก็จะปรับไปตามรูปแบบของมหาลัย เช่น ถ้ามหาลัยนี้เน้น practical ก็อาจจะมีงานในรูปแบบของโชว์ skill practical เยอะมาก แต่ถ้ามหาลัยนี้เน้นในเรื่องของ design ก็จะมีงานในเรื่อง concept design เยอะมาก design process ต่างๆเยอะมาก แต่ practical อาจจะบางกว่าหน่อยไอการประกวดแบบนี้จะเป็นเกณฑ์ตรงกลางที่ดีมากๆ เพราะไม่ว่าคุณจะมาจากมหาลัยอะไร คุณจะได้รับโจทย์เดียวกัน แล้วคุณทำงานนี้ออกมาได้ดีแค่ไหน มันจะเห็นภาพเลย แล้วยิ่งถ้าเป็นการประกวดแบบระดับ international นี่คือแบบเป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาด ซึ่งอีเชงพลาดหมด <laughs> อีเชงไม่เคยประกวดแบบเลย อีเชงตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเรียนอย่างเดียว เนี่ยคือความผิดพลาดที่ใหญ่มากๆของเชง เพราะเชงมองว่าแบบมันไม่จำเป็นบ้ามันแบบโอ้โหมัน extra คือมันแค่งานที่ต้อง handle มันก็เยอะจะแย่อยู่แล้ว แกจะเอา extra งานเข้ามาเพิ่มทำไม เดี๋ยววิชาที่ต้องรับมือมันก็เละกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเรามองแค่วิชาตรงหน้าไง เชงคิดตื้นไปหน่อย ถ้าคิดไกลกว่านั้นอะมันคุ้มมากที่จะประกวดแบบอะทีนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นถึงความสำคัญของการประกวดแบบแล้วคำถามที่ตามมาก็น่าจะเป็นจะรู้ได้ยังไงว่ามีการประกวดอะไร แล้วควรประกวดอันไหน ก็จะมาแนะนำว่ามันจะมีการประกวดแบบหนึ่งเวทีที่เขาจัดกันทุกปี นั่นคือ AsiaYoungDesignerAwards ย่อสั้นๆว่า AYDA และการประกวดแบบ AYDA สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังจะจัดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เรียนสถาปัตย์อยู่ มานี่ มานี่แล้ว ฉันจะมาพูดถึงหัวข้อที่เป็นโจทย์ของปีนี้ให้ฟัง ถือว่าเป็นโบนัส <laughs> หัวข้อในปีนี้ชื่อมันอาจจะยาวหน่อย แต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปกลัวกับความยาวของมัน หัวข้อชื่อว่า Amplifying Empathy Through Design Amplifying แปลว่าเป็นการขยายหรือทำให้ดังขึ้น Empathy แปลว่าความเห็นอกเห็นใจ มาถึงตรงนี้หลายๆคนก็น่าจะงงแล้วว่า แล้วเราจะแสดงความเห็นอกเห็นใจเข้าไปใน design ยังไง ขอยกตัวอย่างเป็นการออกแบบ product แล้วกัน เพราะว่า product มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว แล้วทุกคนน่าจะเห็นภาพมันที่สุด ขอยกตัวอย่างเป็นดินสอ ถ้าสมมติว่าเช้งจะต้องออกแบบดินสอ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการ research ก่อน หรือการ observe ที่แปลว่าสังเกต อ่ะ เราลองใช้ดินสอเองก็ได้ หรือเราไปดูการใช้งานของคนอื่น จับเขียนมีปัญหาอะไรไหม คนถนัดขวาเป็นยังไง ถนัดซ้ายเป็นยังไง ทีนี้ถ้าเรา observe หรือว่าสังเกตไปสักพัก เราอาจจะเห็นปัญหาที่ปกติเราไม่เคยเห็น เช่น ถ้านี่เป็นกระดาษ และนี่เป็นคนถนัดขวา เราก็อาจจะเขียนไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรราบรื่น แต่ถ้าเป็นคนถนัดซ้ายอ่ะ เขียนไปปุ๊บ มือเขาก็จะลากผ่านทุกๆอย่างที่เขาเขียนมา กลายเป็นว่าเละเทะและเลอะเทอะจากการ observe ของเราเนี่ยทำให้เราพบโจทย์ที่เกิดจากการศึกษาและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าเฮ้ยการใช้งานดินสอคนถนัดซ้ายมันมีปัญหาว่ะมันมีอุปสรรคว่ะนำไปสู่ design ที่เราไปออกแบบซิว่าเราจะออกแบบดินสอยังไงที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ นั่นแหละ ทีนี้พอจะ get หรือยังว่า empathy มันไปอยู่ใน design ได้ยังไง ความเห็นอกเห็นใจมันจะไปอยู่ใน design ได้ยังไง อันนี้ก็นับเป็นตัวอย่างในการทำ empathy design ในเวอร์ชั่นของออกแบบ product ละกัน ลองเอาวิธีการทำงานแบบเนี้ยไปปรับใช้กับการออกแบบ space ดูโอเคทุกคนเช้งหาข้อมูลให้เพิ่มเติม การประกวด AYDA ปีนี้ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาปิดรับสมัครวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกอืมยังมีเวลาอยู่ และก็และก็และก็มันต้องมีคนถามแน่ๆเลยว่ามีเงินรางวัลไหมคะพี่ ที่หนึ่งของประเทศนะ ได้เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ที่สองที่สามก็ได้เงินรางวัลนะ ที่หนึ่งระดับประเทศเนี่ยจะเป็นตัวแทนไปแข่งต่อระดับนานาชาติอีก พูดเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้ม ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้รางวัล อย่างน้อยเราได้ประสบการณ์ และเราก็ได้ port เก็บไว้ว่าเราครั้งหนึ่งเราได้ร่วมประกวดแบบเนาะ แต่โอเค แกก็ต้องบริหารจัดการเวลาเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ มา มาตอบคำถามกันดีกว่า อืม คำถามข้อนี้น่าสนใจ เป็นคำถามที่เชื่อว่าเป็นปัญหาโลกแตกอีกข้อหนึ่ง เขาถามมาว่า พี่คะ ดีไซเนอร์อยู่ในกลุ่มวิชาสถาปัตย์ด้วยหรือเปล่าคะ คือหนูงงระหว่าง design กับดีไซเนอร์ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นปัญหาที่คนสับสนกันเยอะมาก คนส่วนใหญ่กล้าพูดเลยว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าดีไซเนอร์ก็แปลว่าคนออกแบบเสื้อผ้าไง ดีไซเนอร์คืออะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่น มา ฉันจะอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรนะคะ ดีไซเนอร์แปลว่านักออกแบบจริงไหมดีไซเนอร์ก็คือคนที่ทำงาน design มันเป็นคำกว้างๆ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็เหมือนคำว่าครูอะครูคือผู้สอน ถ้าให้เป็น word ต่อ word ดีไซเนอร์ก็เหมือน teacher teacher คือคนที่ทำหน้าที่ teach ดีไซเนอร์ก็คือคนที่ทำหน้าที่ design ครูอ่ะมันก็มีหลากหลายประเภทใช่ปะเช่น ครูสอนหนังสือ ครูสอนดนตรีอ่ะ เหมือนกันดีไซเนอร์ก็มีหลายประเภทดีไซเนอร์ที่ทุกคนเข้าใจกันน่ะนั่นคือแฟชั่นดีไซเนอร์ก็คือผู้ออกแบบแฟชั่นแต่ดีไซเนอร์หรือผู้ออกแบบเนี้ยมันเป็นก้อนที่ใหญ่มากแล้วมันมีหลายประเภทสถาปนิกเนี่ยก็คือผู้ออกแบบ Space Interior Designer ผู้ออกแบบ Interior Space Product Designer ผู้ออกแบบ Product Graphic Designer ผู้ออกแบบกราฟิกไง Designer มันคือคำว่าผู้ออกแบบซึ่งมันกว้างมากๆมันเป็นผู้ออกแบบเหมือนกันแต่เราออกแบบกันคนละอย่างเข้าใจตรงกันเนาะสถาปนิกแพ้ซินแสใช่ไหมก็นิดนึงมันเรามองกันคนละมุมเราบางทีเราโฟกัสกันคนละจุดนะคะถามว่าแพ้ไหมแพ้เสมอไปไหมขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างดีกว่าเนาะซินแสในที่นี้ก็คือผู้ดูฮวงจุ้ยถูกไหมและศาสตร์ของฮวงจุ้ยกับศาสตร์ของ design มันเป็นคนละศาสตร์กันฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของพลังงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วน design มันคือเป็นศาสตร์ของการออกแบบซึ่งเราก็โฟกัสในเรื่องของการออกแบบตามวิธีคิดของเราแต่ถามว่ามันเป็นคนละเรื่องขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นเอาจริงๆฮวงจุ้ยหลายๆอย่างก็สอดคล้องกับ design อยู่นะหลายๆอย่างที่เขาห้ามกันน่ะก็ make sense นะเป็นเหตุเป็นผลอยู่เช่นยกตัวอย่างฮวงจุ้ยในการออกแบบบ้านห้ามเอาส้วมไว้หน้าบ้านมันก็สอดคล้องกับการ design ดีนะมันควรแล้วเหรอที่จะเอาห้องน้ำไปวางไว้หน้าบ้านกลิ่นเกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบรับแขกด้วยกลิ่นที่โชยมาจากส้วมมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเปิดประตูมาเจอหัวเตียงเลยอ่ะไม่ดีพลังงานมันจะพุ่งเข้าปะทะอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมปะทะเข้าหาผู้คนอะไรอย่างเงี้ยด้านของการออกแบบมันก็สอดคล้องกันนะมันเป็นเรื่องของ psychology หรือจิตวิทยาของพื้นที่ของ space มันไม่ควรเอาประตูเปิดเข้าไปเจอหัวเตียงเพราะเราจะนอนอย่างไม่สงบสุขใครเดินผ่านไปผ่านมาหน้าประตูมันก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรบกวนการนอนของเราคนเปิดเข้าเปิดออกมันก็จะรบกวนการนอนของเราทางการออกแบบเขาก็จะไม่นิยมเอาประตูให้เปิดมาเจอหัวเหมือนกันยกตัวอย่างความขัดแย้งกันระหว่างดีไซเนอร์กับซินแสที่เห็นชัดมากๆก็พวกสีแล้วก็ material อะเช่นสถาปนิกออกแบบมาให้แบบโอเคเสาแบบเหลี่ยมๆดำๆเท่ๆเข้ากับคอนเซปต์ของเขาแต่ซินแสฮวงจุ้ยมาบอกว่าเฮียเสาสีดำอะไม่ดีอะแล้วเสาเหลี่ยมเนี่ยมันไม่ดีมันทำให้ครอบครัวแตกแยกมันต้องเป็นเสากลมบ้านจะได้กลมเกลียวหรือห้องนี้เราต้องการจะออกแบบให้มันเป็น mood and tone แบบไม้ไม้คำคามสงบสงบขาวขาวไม้ไม้แบบโอ้โห clean ลูกตาซินแสเดินมาให้ยาห้องนี้จะต้องเป็นทักไฟอะทักไม้ตรงนี้ไม่ดีห้องนี้ต้องสีแรงเลยหรือทากำแพงสีแรงเลยสถาปนิกก็จะแบบเออ งานไม้กูเออ งานคามกูกลายเป็นอะไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าที่จะทะเลาะกันนะคะก็อยู่ที่ปณีประนอมคุยกันว่าเอาไงดีทางไหนที่โอเคลงตัวที่สุดนั่นแหละ อี พี นี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เช้งด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องบวกกับให้ความรู้สถาปัตย์อะไรอีกก็เราติดตามคลิปต่อไปจบเรื่องสถาปัตย์แล้วมีคนบอกว่าอยากฟังเรื่อง YouTube ด้วยว่าพี่เอา creativity หรือเอาเอาวิธีคิดวิธี design เนี่ยไปปรับใช้กับการทำงาน YouTube ยังไงก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ไปละคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> แล้วฉันก็นั่งผูกหนวดอีปุ้มไปเรื่อยๆ